ใกล้ชุบดูความฉ่ำของไส้ขนม คนดู ว้าว สวัสดีค่ะ เจอกับ SP Family พรพรคลิปนี้มาเปิดพัสดุกันค่ะ นี่แล้วก็ดู รอบๆด้านว่ามีความเรียบร้อยไหมก่อนที่จะตัด เปิดห่อนะคะ โอ้อันนี้ห่อมาอย่างดีเลยค่ะห่อพลาสติกห่อบับเบิ้ล เอาออกไปสองชั้นแล้วยังมีพลาสติกที่ห่อติดมากับกล่องอีกค่ะ อันนี้เป็นขนมนะคะ นี่ แพ็คห่อมาอย่างดีดีมากๆเลยค่ะ นี่ เป็นขนมนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่าข้างในเป็นยังไงนี่ห่อมาสวยๆไม่อยากเอามีดกรีดเลยค่ะ นี่ โอ้ย แน่นมากๆไม่เกินความพยายามค่ะ อืมในที่สุดก็เปิดได้แล้ว มาชมไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เป็นการสั่งครั้งแรกนี่ค่ะ วีลายสวยงามเลย และแต่ละห่อแต่ละไส้เขาทำลายมาไม่เหมือนกันนะคะ ขนมมีทั้งหมดสี่ไส้ค่ะ นี่ หน้าสวยทุกแบบเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูแบบชัดๆดีกว่านะคะ นี่ นี่เลยออกจากกล่องมาเลี้ยงนี้เลย นี่เขาจะมีแผ่นกระดาษมาให้ดูว่าลายไหนเป็นลายไหนมีกันชื้นมาใส่มาในกล่องขนมด้วย นี่ค่ะ มีทั้งหมดสี่ไส้สี่แบบ ตามนี้นะคะ ทุเรียนแล้วกันเนาะ ดูใกล้ๆชุบดูความฉ่ำของไส้ขนม คนดู ว้าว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  ลองชิมให้ดู หอมหอมหอมมากๆ อืม อื เนื้อแป้งนุ่มๆไส้หนึบๆอืมอร่อย หวานแบบ ละมุนไม่ได้แบบหวานมากอะไรเลยโอ้กินเพลินอย่างนี้ต้องสั่งเพิ่มแน่นอน อืม ใครสนใจนะคะนี่ไม่ผิดหวังเลย มีไส้ให้เลือกก็คือ ถั่วแดงญี่ปุ่นทุเรียนสับปะรดแล้วก็ธัญพืช แต่ทุเรียนที่ชิมนี่คือแบบ อร่อยเลย อืม กินเลย เรื่องผอมไว้ทีหลัง อิ่มอร่อยมากก่อน